ทุกคนเออมันกลับมาแล้วเว้ยนี่พ่อแม่เขามาส่งพอดีก็ขอบคุณพ่อแม่มากๆนะครับที่ดูแลเอิญให้กับผม ก็ ขอโทษทุกคนทุกคนมากๆเลยนะครับที่ทำให้ผิดหวังที่รักเอิญ นี่หน่อย มานี่หน่อย นี่หน่อย
อ้าว มาแล้วเหรอคิว
ครับ
แม่เอาเงินมาให้นะลูกมาคราวนี้แม่เอาเงินมาส่งนะ
ครับ ครับ
ก็ค่อยๆคุยกันพูดจาก็ค่อยๆคุยกันนะลูกนะอันไหนไม่ดีก็ว่ากันไปดีก็ว่ากันดี
ครับ
นะอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันอีกล่ะ
ครับมาหาเขาใช่ไหมอะกลับมาหาเขาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้กลับขนาดนั้นคิว
คืนดีกันได้แล้ว คืนดีกันได้แล้ว
อันนี้คืองาน เอิญมาเพื่อทำงาน
โอ้ ที่รักอะ
เอิญมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลถ้าเอิญไม่มีงานเอิญก็ไม่มีเงิน
เขาขอโท ษ เขาขอโทษนะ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 เขาขอโทษนะ
โอกาสมันมีแค่ครั้งเดียวคิว
ไม่เขาขอโทษเขาจะไม่ทำอีกแล้วเขาสัญญา เอาไปไหนที่รัก